สวัสดีครับ นะตอนนี้ผมอยู่ที่รีสอร์ทลับนะครับ ที่ผมมาพัก อยู่ตลอดนะฮะ ก็ เป็นรีสอร์ทแห่งหนึ่งนะครับ ติด อ่างเก็บน้ำประแสนะครับ นะฮะ เรียกว่าบ้านไร่นายพลนะครับ เป็นโฮมสเตย์แล้วก็รีสอร์ทจริงๆมันคือรีสอร์ทนะฮะ ผมมาพักนี้ค่อนข้างบ่อยนะครับ เพราะว่าค่อนข้างไม่ไกลจากบ้านมาก ใช้เวลาขับประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่าสองชั่วโมงก็ถึงละ นะครับ ก็อยู่ฝั่งแถวเขาชะเมานะครับ ผมก็ใช้เวลาการขับไม่นาน ก็มาพักสักคืนหนึ่งนะครับ กินกาแฟกินกาแฟกับข้าวอร่อยนะครับ ก็เงียบสงบนะครับ ผมมาพบเจอที่เนี่ย เมื่อประมาณสองปีที่แล้วนะครับ ก็มีความคิดอยากจะสำรวจ แหล่งอ่างเก็บน้ำนะครับ ในพระราชดำรินะครับ ในสายตะวันออกที่มีอะไรบ้าง ก็พบว่ามีอ่างเก็บน้ำใหญ่คืออ่างเก็บน้ำประแส นะครับ ก็ได้เข้ามานะครับ ก็พบที่นี่นะครับ ที่นี่เข้ามาค่อนข้างลึกนะครับ ก็ ใช้เวลาขับรถจากปากปากทางถนนใหญ่เนี่ยเข้ามาเนี่ยใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ เข้ามาเรียกว่าทะลุป่ามาเลย นะครับ ส่วนใหญ่ผมจะมาตอนเย็นๆนะครับ ดึกนี่ก็ประมาณทุ่มหนึ่ง สองทุ่มนะครับ แต่ก็ไม่แนะนำนะครับ เพราะว่า <laughs> มันมีช้างนะฮะ ถ้าโชคโชคไม่ดีอาจจะเจอช้างนะครับโขลงช้างอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เป็นเป็น รีสอร์ทหนึ่งนะครับที่ ที่แนะนำเลย นะครับ ก็มีบ้านพักหลายแบบนะครับ มีเป็นบ้าน รถบ้านด้วยนะครับ เมื่อก่อนไม่แพงนะครับรถบ้าน แต่ตอนนี้แพงละนะครับ คนนิยมนะมันสนุกเนาะ นะฮะก็ลองมาลองเที่ยวกันนะครับ สวยทีเดียว สวยมากเลยล่ะครับ อาหารก็อร่อยนะครับ